สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 22 เมษายน 2567 ครับ พี่น้องอสมดูฟังคลิปนี้นะครับวันนี้มีข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งพี่น้องอสมให้ทราบครับ วันนี้ครับอัปเดตข่าวสารอสมครับ เรามาดูกันว่าอสม เฉพาะตัวอสมนะครับ สมัครเป็นสมาชิกฌกส อสมแห่งประเทศไทยแล้วกี่คนครับ แล้วก็แยกเป็นรายจังหวัดจังหวัดละกี่คน ดูข้อมูลนี้ครับขอบคุณข้อมูลจากสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยข้อมูลณวันที่ 1 เมษายน 2567 ครับ ดูไปทีละจังหวัดนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับอสมสมัครเป็นสมาชิกฌกส อสมแล้ว 22,054 คนนะครับ เมื่อเทียบกับจำนวนโควต้าอสมที่จะให้สมัคร สมาชิกฌกส อสมนี่ คิดเป็น 100% นะครับ เวลาเรียงลำดับ 1 ถึงลำดับที่ 76 นะครับ ก็ เรียงตามเปอร์เซ็นต์ ที่สมัครแล้วนะครับ ลำดับ 2 ครับจังหวัดชัยภูมิ สมัคร เฉพาะอสมสมัครเป็นสมาชิกฌกส อสมแห่งประเทศไทย 27,058 คนครับ จังหวัดสมุทรสงครามครับ 2,477 คนครับ จังหวัดน่าน 12,250 คน จังหวัดสระแก้ว 9,367 คน จังหวัดสกลนคร 24,351 คน จังหวัดกาฬสินธุ์ 19,524 คน จังหวัดหนองคาย 10,985 คน จังหวัดกำแพงเพชร 12,526 คน จังหวัดสระบุรี 10,559 คน จังหวัดร้อยเอ็ด 35,440 คน จังหวัดนครพนม 14,053 คน จังหวัดภูเก็ต 2,316 คน จังหวัดลพบุรี 12,625 คน จังหวัดพิษณุโลก 18,307 คน จังหวัดขอนแก่น 34,888 คน จังหวัดอ่างทอง 5,486 คน จังหวัดนครสวรรค์ 19,373 คน 19,373 คนนะครับนครสวรรค์บุรีรัมย์ 29,000 คน นครนายก 4,085 คน จังหวัดพะเยา 15,484 คนครับนครปฐม 10,667 คน นครปฐม 10,667 คนนะครับจังหวัดยโสธร 10,993 คน จังหวัดหนองบัวลำพู 10,013 คน จังหวัดมุกดาหาร 6,897 คน จังหวัดชลบุรี 13,842 คน จังหวัดสิงห์บุรี 4,665 คน จังหวัดอำนาจเจริญ 7,347 คน จังหวัดสุรินทร์ 24,900 คน จังหวัดสุโขทัย 12,995 คน จังหวัดบึงกาฬ 7,925 คน จังหวัดอุบลราชธานี 34,907 คน จังหวัดลำพูน 10,894 คน มีทั้งหมด 33 จังหวัดที่สมัครครบ 100% นะครับคำว่า 100% นี่ หมายถึง 100% ของจำนวนโควต้าที่สมาคมให้สมัครฌกส อสมครับ ไม่ได้หมายความว่าสมัครครบทุกคนนะครับ แต่ว่าครบตามโควต้า อาจจะมีสมาชิกบางคนยังไม่สมัครก็ได้ แต่ว่าเมื่อเทียบกับโควต้าแล้วครบ 100% นะครับ ต่อไปครับลำดับที่ 34 เป็นต้นไปเป็นจังหวัดที่ ยังไม่ครบ 100% นะครับ ก็มี 90 กว่าเปอร์เซ็นต์จนถึง น้อยกว่า 60% ก็มีดูครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สมัครแล้ว 10,720 คนนะครับ อันนี้ไม่ถึง 100% 99.97 เกือบจะ100แล้วครับ เมื่อเทียบกับโควต้านะครับ จังหวัดเชียงราย 24,833 คนนะครับ จังหวัดแพร่ 11,998 คน กรุงเทพมหานครครับ 10,802 คนครับ สมุทรปราการ 7,959 คน ระนอง 2,879 คน สมุทรปราการ 3,562 คน ปราจีนบุรี 8,555 คน แม่ฮ่องสอน 4,309 คน จังหวัดตาก 11,693 คน ศรีสะเกษ 26,411 คน สุพรรณบุรี 14,700 สุพรรณบุรี 14,678 คน เพชรบุรีสมัครเป็นสมาชิกฌกส อสมแล้ว 7,590 คน พิจิตร 12,925 คน ตรัง 9,708 คน เชียงใหม่ 33,443 คน ปทุมธานี 8,929 คน นนทบุรี 7,681 คน นนทบุรี 7,681 คนนะครับ จังหวัดระยอง 9,267 คน จังหวัดพังงา 4,926 คน อุทัยธานี 6,314 คน สุราษฎร์ธานี 17,869 คน จันทบุรี 8,502 คน ชัยนาท 8,814 คน กระบี่ 6,790 คน พระนครศรีอยุธยา 14,459 คน ลำปาง 16,892 คน ราชบุรี 11,013 คน เพชรบูรณ์ 15,766 คน จังหวัดเลย 12,265 คน ฉะเชิงเทรา 9,124 คน อุดรธานี 24,546 คน กาญจนบุรี 11,719 คน ประจวบคีรีขันธ์ 5,831 คน จังหวัดปัตตานี 5,307 คน ลำดับที่ 34 ถึงลำดับที่ 68 นี่ มีผู้สมัครเมื่อเทียบกับโควต้าที่จะให้สมัครครับ 80% ถึง 99% เศษๆนะครับ ต่อไปจังหวัดลำดับที่ 69 ถึง 77 นี่ เป็นจังหวัดที่มีพี่น้องอสมสมัครเป็นสมาชิกฌกส อสมแห่งประเทศไทยต่ำกว่า 80% นะครับ ก็มีจังหวัดสตูลนะครับ สมัครไปแล้ว 4,061 คนนะครับ ไม่ถึง 80% นะครับ 79% เศษๆนะครับ ชุมพร 9,044 คนนะครับ ยะลา 1,000 ยะลา 4,300 ยะลา 4,138 คน นครศรีธรรมราช 21,215 คน นราธิวาส 6,115 คน นครราชสีมา 39,082 คนนะครับ สงขลา 12,649 คน จังหวัดตราด 2,896 คน จังหวัดพัทลุง 6,224 คนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 1 เม.ย. 2567 เป็นข้อมูลจากสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทย ซึ่งโดยสรุปก็อสมทั่วประเทศนะครับ อันนี้เฉพาะอสมนะครับ สมัครเป็นสมาชิกฌกส อสมแห่งประเทศไทยแล้วทั้งสิ้น 1,011,280 คน คิดเป็นร้อยละ 96.24 ก็คือเฉพาะอสมนะครับ ตามโควต้าที่จะให้สมัครฌกส อสมนี่เหลืออีกประมาณ 3% 3.76% ก็จะครบ 100% นะครับ เฉพาะจำนวนอสมนะครับ ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับจำนวนอสมที่สมัครเป็นสมาชิกฌกส อสมแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ ก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ